สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันครับช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้โปรแกรมที่น่าสนใจหนีไม่พ้นศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถ้วยยุโรปใหญ่ที่สุดของฝั่งยุโรปเขาคืนวันนี้ก็จะเดินทางเข้าสู่เกมที่ห้าละนะครับก็จะดูเห็นหน้าเห็นหลังว่าทีมไหนมีโอกาสเข้ารอบตกรอบกันมากกว่ากันคู่นี้ครับที่เราจะหยิบยกมาอัปเดตพรีวิวความพร้อมก่อนเตะกันคู่แรกจะเป็นโบโลญญาเจอกับลิวส่วนอีกคู่หนึ่งครับ พี เอส วี เจอกับชัคตาโดเนตไปดูคู่แรกกันก่อนนะครับลงเตะในเวลาตีสามก็จะเป็นโบโลญญาทีมอันดับแปดจากกันโชเซเรียอิตาลีเจอกับลิวทีมอันดับสี่จากลีกเอิงครับโบโลญญาว่าด้วยผลงานการแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกสี่นัดที่ผ่านมาเนี่ยมีเพียงแค่คะแนนเดียวเสมอหนึ่งและแพ้สามผลงานน่าเป็นห่วงครับว่าจะได้ผ่านเข้ารอบจะได้เพลย์ออฟหรือเปล่าและที่สำคัญเนี่ยเล่นมาสี่เกมโบโลญญายังยิงใครไม่ได้เลยเรียกว่ารับมือกับการเล่นถ้วยใหญ่อย่างแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นทีมที่เพิ่งเคยมาเล่นในปีนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลแรกนะครับอีกอย่างหนึ่งในเกมลีกตอนนี้นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งออกไปแพ้ลาซิโอมาเมื่อสุดสัปดาห์ก่อนศูนย์ประตูต่อสามผลงานช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ครับขณะที่ลิวกันบ้างลิวเนี่ยตอนนี้ในแชมเปี้ยนลีกมีเจ็ดคะแนนชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งและที่ผลงานที่ฝากเอาไว้ที่หลายๆคน รู้อยู่แล้วครับก็ชนะทั้งเรอัลมาดริดชนะแอตเลติโกมาดริดแล้วก็เสมอกับยูเวนตุสได้เรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวเจอทีมใหญ่มาได้ทำผลงานได้ดีเกินคาดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเล่นถ้วยใบนี้ของลิวประมาทไม่ได้และผลงานโอเคมากจริงๆครับ ถ้าไม่ได้เจอกับทีมใหญ่นะครับมากจนเกินไปวันนี้น่าจะมีผลการแข่งขันที่ดีได้ครับนักเตะอย่างโจนาธานดาวิดและก็เซโกรวาเป็นสองแนวรุกที่ต้องจับตามองเพราะว่ากำลังจัดจ้านมากๆเป็นทีมที่เล่นฉาบฉวยโต้กลับค่อนข้างเก่งแล้วก็อาศัยจังหวะรับแน่นๆสวน counter attack แบบนี้นะครับกองหน้ามีความเร็วสูงมากๆอีกอย่างหนึ่งโบโลญญาการเลือกเล่นวันนี้ครับพวกเขาต้องบุกเพื่อยอมเสี่ยงที่จะลุ้นหาผลการแข่งขันถึงแม้ว่าจะเป็นการเล่นที่ตัวเองอาจจะยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์เพราะว่าวันนี้การเจอกับลิวถือว่าเป็นทีมที่อาจจะไม่ได้ big name มากไปดูโปรแกรมหลังจากนี้ของโบโลญญาที่เหลืออยู่เนี่ยโอ้โหเจอแต่ทีมใหญ่ที่รออยู่วันนั้นนะครับก็อาจจะยากวันนี้ก็เลยมองว่าโบโลญญาอาจจะกล้าบุกกล้าแลกกับลิวมากยิ่งขึ้นและตรงนั้นแหละคือจุดอ่อนที่ลิวเองเล่นแบบนั้นสวนกลับโต้เร็วๆเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับลิวอย่างน้อยๆครับวันนี้น่าจะมีสิทธิ์บุกเก็บชัยชนะเหนือโบโลญญาได้ในค่ำคืนวันนี้ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับและเป็นคู่แรกนะครับขอบคุณมากที่ติดตามกันอย่าอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้พรีวิวนะครับนำมาฝากกันทุกๆวันแบบนี้ก็ follow ช่องติดตามมาได้เลยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้ด้วยนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งในเวลาเดียวกันสามนาฬิกาครับ พี เอส วี จ่าฝูงลีกฮอลแลนด์เจอกับชัคตาโดเนตทีมอันดับสามจากลีกยูเครนครับ พี เอส วี ที่ผ่านมาในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมเจอทีมใหญ่ๆผลงานก็ยังไม่ได้ดีมากไปเจอทั้งยูเวนตุสสปอร์ติ้งลิสบอนและปารีสซังแชร์กแมงเพิ่งปลดล็อกเกมล่าสุดครับที่เอาชนะทีมขนาดพอๆหรือว่าเล็กกว่ากันน่ะก็คือจิโรนาไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับเจอทีมใหญ่เอาตัวรอดไม่ได้แต่ว่าเจอทีมระดับเดียวกันเนี่ย พี เอส วี ได้ลุ้นแน่นอนครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้านะครับกับการได้เล่นในบ้านนักเตะแนวรุกอย่างลุคเดยองเปปี้แล้วก็บากายโยโก้พวกนี้เร็วจัดจ้านเล่นในบ้านดุดันเป็นเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วขณะที่ชัคตาร์โดเนตครับผลงานในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมเพิ่งชนะยังบอยมาในเกมล่าสุดและยิงได้เกมแรกของการเล่นแชมเปี้ยนลีกจากนัดที่แล้วด้วยครับเรียกได้ว่าเป็นบอลที่อาอาจจะไม่ได้เล่นแบบเหนียวแน่นนะครับขาดความแน่นอนไปในฤดูกาลนี้แบบเห็นได้ชัดเลยซึ่งนะครับวันนี้เจอกับ พี เอส วี ไม่จำเป็นต้องไปตั้งเกมรับเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆเหมือนตอนที่เขาเจอกับอาร์เซนอลเจอกับอาตาลันตาวันนี้ครับชัคตาร์โดเนตต้องกล้าบุกเกมรับก็ไม่ได้น่าไว้ใจอยู่แล้วครับ พี เอส วี เล่นในบ้านดุมากๆแล้ววันนี้เป็นวันที่เจอกับทีมขนาดใกล้เคียงกันไม่น่าพลาดครับ พี เอส วี จะบรรเลงเพลงเกมบุกเอาชนะชัคตาร์โดเนตไปได้แบบสวยๆในค่ำคืนวันนี้และคว้าสามแต้มในท้ายที่สุดครับนั่นคือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในวันนี้เป็นแชมเปี้ยนลีกนะครับยังไงขอบคุณมากที่ติดตามกันไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในวันอื่นๆครับวันนี้สวัสดีครับ